ทำลายข้าวของเขาอีกบัดนี้
มันที่ไหนรั่วนี่ น้ำ เดินหน้า
ตกทางเอายังไงให้มุกออกกันติ
เดินหน้าไปเลย อะไรอยู่บอก
บ่หูว่าข่อยยานจมบ่จ้าว่าคุณ มัน
นี่กินแน่มึงอยู่
ฮะ
มันกินไม่ได้ก่อน
มุกถอยออกถอยออกก่อนบ่ให้เขาถอยออกก่อนให้เขา แล้วเราที่ด้านหน้าเขา เอา อย่ามาใส่รถมุกเด้อ โยกเบิ้งโยกโยกเบิ้ง มุกจะเอารถหนักออก ก็ติดอันนี้อีกนี่ กลัวจมตรงนี้ คงไม่ได้ จมแห้งบ่ ยกดำเบิ้งลุงม่อน นี่รอยคลิปที่แล้วที่เคยลงอันนี้ลงตรงนี้ลองยกดำดู ลองยกดำดู ค่ะ ข้างหลังก็ไม่ได้จม จมแต่ฝั่งนี้เองล้อเดียว ไปทางไหนบ้านี่ เอ้าเดินด้านไหนเลย รอกันเป็นแถว งานเหนื่อยเอาโซ่มาละ ดึงน่าจะดึงถอยหลัง จมแห้งปะนันบ่ ใส่ข่อยเบิ้งน้ำเนี่ย ตกปลาขี่จะได้เอาเนี่ย มันกับบ่ได้ เอ๊ะมันบ่แม่นเล็กอันนี่มันถู พุ่นคำหอด
เดินอะไรมั้ง
เออก็ทางไหนก็ได้ <laughs> อีหยัง คนอยากเล่นขี้
ดูตัวไหมจ้า
อ้าว <laughs> ลุงมิชลินอยากเล่นขี้
จริงๆไม่พอจมฝั่งนั้นนะจมฝั่งนี้ดีเพราะฝั่งนั้นไม่มีคนตรงนี้จมมิชลินครับจม
แล้วเดี๋ยวเอา
ไปดิ
เดี๋ยวนึง
อย่าเอามือบังกล่องเด้อบังหันมาเอามือบังกล่องไว้
ที่ไม่ได้ตั้งรักใช่ไหมที่มึงจะ ตีท้องแรงเอาประเทศเดียวนึง
เออเทไว้ลบกันได้
ตอนเย็นก่อน เอ๊ะมานี่
อ๋อ
ไม่น่าพลาดเลย
มันคือ
ไม่น่าลงคนเลย
ลุงแกจะลงดูดซ่วมครับตอนนี้ ที่เขาถ่ายขี้เอาไว้ด้วยตรงนี้
ไปใกล้ๆ
อ๋อ
มันจะงอกเบิ้ง
ก็
ยิ่งแต่ไหล
ไม่ต้องถอยก็ได้หนูมันไปถึงพอดีเลย บรู <laughs> ยอบยอบพ่อพ่อพ่อ
ดึง
เอาถือใจเพิ่น เมา เมาทอม เมาทอม
โอ้ยแย่
เมาทอม
ที่นอนตามดักเลย
ระวัง
เตี้ย ร้อนนะ จานหัว
เมาทอมแน่
หัวมันเหนื่อยยังก็มันตื่นใจเนาะ เฮ้ยเมื่อย งานเหนื่อย หัวตีเนาะกระชากเราบอกยางแหงหนึ่งบ่งั้นเนี่ยบ่เห็นสู คันไหนติดคันไหนติดอสูไว้คันนั้นเลย โอ้ยตาย ไป รอกันไปแถวบ้านนี้โอ้หนู ใจเย็นไปรุ่น เดี๋ยวมุกถอยให้ ถอยก่อนถอยก่อน ไปถอยหลังกลับไปขึ้น ตกทางอะ หลบรถหนักออกไปนี่แหละหลบรถคามบ่ตกหลบแบบกระทันหันไง ไม่ได้ตั้งลำมาตั้งแต่นู่น มาหลบเอาตรงนี้เรียบร้อย <sighs> มีแต่งานจม แต่ละวันหัวจะปวด นี่ออกเกียร์สองนะจี <laughs> ไปไป ทำงานกันต่อ ใจเย็น ยัง <laughs> ตีน อย่างลั่น <laughs> ไปดูอีกทีที่เทละกันจะรอดไหมเที่ยวนี้นะคะ ตะเรบ ลั่นจัด ถึงละ ถ้าจมอีกนี่โดนเท่าเก บนแน่ๆเลย <laughs> ไปกลับตรงไหนเนาะ ไม่มีครับหมดแล้ว FC ฮอติเกอร์ หมดแล้ว โอ้เนาะ โอ้เนาะโอ้ ดูรอย มีแต่รอยจมอะ น้อยหนึ่งก็เอาเนาะอีกคนวะ ต้องถอยมาตั้งแต่นู่นค่ะถ้าเอาหัวเข้ามาเหมือนเที่ยวแรกๆจม ไปไม่ได้ หนักคนขับอ้วนเกิน ทางโอ้ย แหด ลืบ โอ้ย มองไม่เห็นรถ ไปเอาดินกันต่อวันนี้เทไก่ค่ะ วิ่งไม่กี่โล ขออนุญาตใช้เสียง <laughs> โดนด่าแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงบ่อดินแล้วนะคะ ดูทาง ตอนนี้เราวิ่งงานอยู่ดาวอังคารหลุมโคตรจะเยอะทางเว้นลูกคลื่น นวดเนก กี่ตากเต็มเนาะเนี่ย รื้อป่าค่ะเนี่ย มีแต่รากไม้แต่ว่าดินสวยนะ มุกมาวิ่งอยู่นี่ตั้งแต่ เริ่มรื้อป่านี้จนจะหมดป่าแล้วนี่ อยู่น่าจะเป็นเดือนมั้งเดือนกว่าแล้ว มาวิ่งร่วมอยู่เนี่ยเดือนกว่า เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงท่อ <coughs> ยังไม่เต็มอีก โอ้เนาะทางเออเนาะ สุดยอดเลยนะคุณ เนียบฮักเบิด เฮียด <laughs> สุดยอดเลยลูก จะแตง <laughs> เฮ้ย ตกใจหมด แต่ละคน ก็เนาะ โอ้ ไม่โฟกัสเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ